따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해.
งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิต 人生境界真相，看的看，说的说，精彩สู้กันในเกมนครพิษณุโลกเกม เกมแห่งเมืองแม่น้ำใจ
การแข่งขันนครพิษณุโลกทวีทงทงทวาที่ของเราเนี่ยนะครับระหว่างทางเราก็จะเห็นนะครับว่า
ที่เมืองกลางติดตาอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ริ้วธงชาติไทย ริ้วธง
นะครับ
ค่ะแล้วโดยเฉพาะงานกีฬาเยาวชนอย่างนี้นะคะ จะเป็นแหล่งที่ทำให้ทราบว่าเยาวชนค่ะ
ครับ อุตรดิตถ์เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ของเรานะครับ
ค่ะความขวัญประจำจังหวัดนะคะเหล็กน้ำพี
และทัพนักกีฬาจากสุราษฎร์ธานี ส่วนกลางของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับคำขวัญของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็แน่นอนด้วยนะครับด้วยกำลังออกไปนะครับมาแล้วนะครับสำหรับเทศบาลนครพิษณุโลกปรบมือดังๆด้วยนะครับเทศบาลว่าแต่ละพื้นที่นั้นก็จัดเต็มเลยนะครับยังมีขบวนเครือข่ายชุมชนนะครับของเทศบาลนคร
ศรี อธิบดีกรมส่งเสริมที่ ท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่โดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นมีมหาบุรุษอยู่ที่นี่
ที่ที่เคารพ กระผมนายบุญทรงแทนธานีนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย
ไทย ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ประธานเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือเป็นกีฬาประเพณี
ไฟพระฤกษ์ได้ฉายส่องให้เห็นรอยทางแห่งการ
ครับท่านแก่นเพชรช่วงรังสีครับ ท่านให้นำไฟพระฤกษ์อันเป็นมิ่งมงคลสู่กลางใจของทุกคนที่มาร่วมการแข่งขันนครพิษ
เลิกณบัดนี้ และจะส่งมอบไฟแห่งการแข่งขัน แด่ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านบุญทรงแทนธานีค่ะ
และช่วงนี้นะครับไฟพระฤกษ์อันเป็นมิ่งมงคลได้เปล่งประกายที่นครพิษณุโลกเกมแล้วครับท่านผู้มีเกียรติครับ สำหรับนักกีฬาที่จะวิ่งคบเพลิงนะครับท่านแรกนะครับนางสาววนิสราหวังใจกลางอายุแห่งชาติภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาววนิสราหวังใจกลางด้วยครับ
เป็นพิธีเปิด พิธีของเรานะคะ นครพิษณุโลกเกม สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่และนี่คือความตั้งใจจริงของชาวเมืองพิษณุโลกตื่นตาตื่นใจให้อย่างมากกับความ
ครับ
ส่วนตัวแทนนะคะตัวแทนผู้นักว่ายน้ำด้วยนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้ขอเชิญนักกีฬานะครับได้กล่าวปฏิญาณตนพร้อมกับท่านดาวยศดาราขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬา
จะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจ